กรณีศึกษาการฟื้นฟูดินเสื่อมสภาพเขาหินซ้อน จังหวัดฉะเชิงเทรา เขาหินซ้อนมาจากคำที่ถูกกล่าวขานตามลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเนินเขามีหินขนาดน้อยใหญ่ทับซ้อนกันอยู่ทั่วไป สมัยหนึ่ง พื้นแผ่นดินแห่งนี้เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม้และพืชพันธุ์นานาชนิด เมื่อกาลเวลาผ่านไป ผู้คนใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างไม่ระมัดระวัง เพียงไม่นาน พื้นแผ่นดินแห่งนี้ได้กลายเป็นผืนดินที่เสื่อมโทรมคล้ายดั่งทะเลทราย แม้พืชที่ทนแล้งก็ยังไม่อาจยืนต้นอยู่ได้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้รับการสถาปนาจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2522 ในคราวเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดศาลพระบวรราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ที่นั้น ราษฎร7 นาย ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ที่ดินบริเวณหมู่2 บ้านเขาหินซ้อน ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา จำนวน 264 ไร่ เพื่อต้องการให้สร้างพระตำหนัก ด้วยเห็นว่า พระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่ไหน ก็พยายามที่จะพัฒนาทำให้ที่ดินเจริญขึ้น เนื่องจากผืนดินเสื่อมโทรมไม่สามารถทำการเกษตรได้ ดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประวัติมีว่า ตอนแรกมีที่ดิน 264 ไร่ ที่ผู้ใหญ่บ้านให้เพื่อสร้างตำหนักในปี 2522 ที่เชิงเขาหินซ้อน ใกล้วัดเขาหินซ้อน ก็เลยถามผู้ที่ให้ที่นั่นนะ ถ้าหากไม่สร้างตำหนัก แต่ว่าสร้างเป็นสถานที่ที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรจะเอาไหม เขาก็บอกยินดี ก็เลยเริ่มทำในที่นั้น พื้นที่ดังกล่าวมีสภาพเสื่อมโทรม ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ เนื้อดินเป็นทราย มีการช้าล้างพังทลายสูง ดินรองรับน้ำได้เพียง 30 มิลลิเมตร มีการปลูกพืชมันสำปะหลังติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่มีการปรับปรุงบำรุงดิน ผลผลิตพืชที่ได้รับต่ำ และทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับปัญหาของผืนดินของที่นี่อีกว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นมีการตัดป่าและปลูกพืชไร่ เช่น ข้าวโพดและมันสำปะหลัง ซึ่งทำให้ดินจืดและกลายเป็นดินทราย มีแร่ธาตุน้อย ในฤดูแล้งจะมีการชะล้างเนื่องจากลมพัด Wind erosion ในฤดูฝนจะมีการชะล้างจากน้ำเซาะ Water erosion และยังมีพระราชดำรัสเพิ่มเติมอีกว่า ตอนศึกษาดูพื้นที่นั้น พัฒนายากมาก เพราะว่ามีแต่หิน แล้วก็เขาปลูกมันสำปะหลัง ก็เลยนึกว่าอาจจะสาธิตการปลูกมันสำปะหลัง มันสำปะหลังนั้น แม้จะไม่มีน้ำก็ยังพอปลูกได้โดยง่าย แต่ที่นี่เขาปลูกมันสำปะหลังไม่ขึ้น หมายความว่าอะไร ปุ๋ยไม่มี น้ำไม่มี มีแต่ทราย การปลูกมันสำปะหลังก็ต้องรู้หลักการสร้างดิน ไม่ใช่ทราย มีแต่ทรายแล้วก็สร้างน้ำเพื่อที่จะให้มีความชุ่มชื้นหน่อย มันสำปะหลังนี้เขาเข้มแข็งมาก ไม่ต้องการน้ำเท่าไหร่ แต่ที่นั่นมันไม่ขึ้น ก็ถามคนที่ให้ที่ เขายอมรับว่า เขาให้เพราะเขาทำไม่ได้ เพราะเขาปลูกมันสำปะหลังไม่ได้มหัศจรรย์ เมื่อครั้งเริ่มจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทรงมีพระราชดำริเป็นหลักการสำคัญให้ปฏิบัติคือ การพัฒนาที่ดินเลวหรือดินเสื่อมโทรมให้ได้รับการฟื้นฟูจนกลายเป็นพื้นที่ที่มีประโยชน์
และขณะนี้เรากำลังอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทรามีสภาพภูมิประเทศเป็นเขาหินแกรนิต รองรับพื้นดินอยู่เบื้องล่าง และมียอดหินโผล่สูงขึ้นมาประมาณ 120 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ที่ราบเชิงเขามีระดับประมาณ 60 เมตร และที่ราบลุ่มจะมีระดับประมาณ 20 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล สภาพของพื้นดินส่วนมากจะเป็นลูกคลื่นลอนลาด มีความลาดชันประมาณ 2-5% ดินเกิดจากการสลายตัวของหินแกรนิตมี2รูปแบบ คือดินที่ปรากฏอยู่บนเนินสูง จะเป็นดินที่เกิดจากการผุสลายตัวของหินแกรนิต ลงเป็นดินอยู่กับที่ตรงแหล่งกำเนิด ลักษณะเนื้อดินเป็นดินร่วนปนทราย หรือร่วนเหนียวปนทราย อาจจะพบเศษหินปะปนอยู่บ้างบางแห่ง ดินส่วนใหญ่จะเป็นดินลึก บางแห่งเป็นดินค่อนข้างลึก ชั้นหินแกรนิตที่กำลังสลายตัวจะอยู่ในระดับความลึกประมาณ 80 เซนติเมตร ส่วนดินที่เกิดจากการสลายตัวของหินแกรนิตแล้วถูกพัดพามาทับถมกัน จะพบบริเวณส่วนต่ำของเนิน หรือบริเวณที่ราบต่ำระหว่างเนิน เนื้อดินส่วนใหญ่จะเป็นทรายตลอดชั้น ความลึกของดินบางแห่งในระดับความลึก 100-180 เซนติเมตร จะพบปริมาณดินเหนียวเพิ่มมากขึ้น โดยมีเนื้อดินร่วนปนทรายถึงดินร่วนเหนียวปนทราย
ปัญหาหลักของพื้นที่เขาหินซ้อน ได้แก่ปัญหา การขาดแคลนน้ำหลังฤดูฝน ปัญหาดินที่เป็นทรายจัด และปัญหาความสมบูรณ์ของดินต่ำ
ปัญหาหลักของพื้นที่เขาหินซ้อน 1. ปัญหาขาดแคลนน้ำหลังฤดูฝน พื้นที่นี้มีฝนเฉลี่ย 1,610 มิลลิเมตรต่อปี ช่วงขาดแคลนน้ำเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคม เป็นเวลาประมาณ 5 เดือน 2. ปัญหาดินที่เป็นทรายจัดไม่อุ้มน้ำมักจะแห้งในฤดูแล้ง เพราะระบายน้ำได้ดีเกินไป และมีค่าความเป็นกรดสูงถึงสูงมากในหลายชุดดิน 3. ปัญหาความสมบูรณ์ของดินต่ำ โดยดินมีแร่ธาตุสารอาหารพืชตามธรรมชาติอยู่ในระดับต่ำ ปริมาณสารอินทรีย์ในดินน้อย และค่าความจุในการแลกเปลี่ยนประจุบวกต่ำ เริ่มต้นการฟื้นฟูผืนดินเสื่อมโทรมและไม่สามารถทำการเกษตรได้ ด้วยการสร้างอ่างเก็บน้ำ โดยแบ่งเป็น อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 2 อ่าง คืออ่างเก็บน้ำห้วยน้ำโจรตอนบน ความจุ 1.9 ล้านลูกบาศก์เมตร และอ่างเก็บน้ำห้วยเจริญสุข ความจุ 1.9 ล้านลูกบาศก์เมตรเช่นกัน อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง คืออ่างเก็บน้ำห้วยสำโรงใต้ ขนาดความจุ 600,000 ลูกบาศก์เมตร และอ่างเก็บน้ำห้วยสำโรงเหนือตอนบน ความจุ 600,000 ลูกบาศก์เมตรเช่นกัน อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก อ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊ก ความจุ 160,000 ลูกบาศก์เมตร อ่างห้วยเจ๊กแยก 2 ขนาดความจุ 110,000 ลูกบาศก์เมตร และยังมีบ่อน้ำอันเกิดจากการขุดดินไปสร้างทำนบอ่างเก็บน้ำอีก 6 บ่อ และมีสระเก็บ ซึ่งขุดสำหรับเก็บน้ำโดยตรงอีก 7 แห่ง นอกจากนี้ยังได้มีการปรับลดขนาดความเป็นกรดของดิน ด้วยการใส่ดินมานผสมกับดินเดิม เมื่อปรับลดความเข้มของกรดลงแล้ว พื้นดินเมื่อมีแหล่งน้ำพร้อมระบบส่งน้ำก็จัดการปลูกถั่วเต็มพื้นที่ เมื่อได้ขนาดโตเต็มที่แล้ว ก็ทำการไถกลบต้นถั่วลงไปในดิน เป็นการเติมสารอินทรีย์สู่ดิน เพื่อให้ดินสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
สืบเนื่องจากการพัฒนาพื้นที่โดยโครงการในพระราชดำริ จึงก่อให้เกิดกลุ่มงานเพื่อการฟื้นฟูพัฒนาดินเสื่อมสภาพเขาหินซ้อนอย่างต่อเนื่อง
กระบวนการฟื้นฟูและพัฒนาดินเสื่อมสภาพเขาหินซ้อนอย่างต่อเนื่อง กรมป่าไม้ ใช้พื้นที่ทำเป็นสวนพฤกษศาสตร์เขาหินซ้อน เพื่อปรับปรุงพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมและเป็นศูนย์รวมพันไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจ และพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในภาคตะวันออกนี้ สาธิตการปลูกต้นไม้โตเร็วเพื่อใช้เป็นฟืน นอกจากนี้ยังได้ร่วมมือกับชุมชนสมุนไพรสร้างสวนป่าสมุนไพรอีกด้วย กรมปศุสัตว์ กรป.กลางและ CP ดำเนินการร่วมกันปลูกพืชอาหารสัตว์ มีทั้งหญ้าล้วนๆและหญ้าผสมถั่ว สาธิตการเลี้ยงสัตว์ เช่น สุกร ไก่พื้นเมืองและไก่พันธุ์ กวาง โคเนื้อ เป็ดเทศและนกกระจอกเทศ กรมประมง ดำเนินการขุดบ่อเลี้ยงปลา การใช้ที่ดินขุดบ่อเลี้ยงปลาร่วมกับการปลูกพืช และเลี้ยงสัตว์ในบริเวณเดียวกัน เลี้ยงปลาในกระชังบริเวณลำห้วยเพาะพันธุ์ปลา กรมวิชาการเกษตร ดำเนินการปลูกข้าวไร่พันธุ์ต่างๆ สวนยางพารา มะม่วงหิมพานต์ มันสำปะหลัง สับปะรด เป็นการสาธิต กรมส่งเสริมการเกษตร รับงานด้านส่งเสริมผลิตภัณฑ์ พืชสวน พืชไร่ และการจัดไร่นา เพื่อเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงานด้วยการปลูก บำรุงรักษา และขยายพันธุ์ เช่น มะม่วง ถั่วลิสง ไผ่ต่างๆ ข้าวโพด สาธิตการเพาะมะพร้าว การทำปุ๋ยหมัก กรมพัฒนาชุมชน รับงานด้านส่งเสริมความรู้ด้านศิลปาชีพ ปลูกหม่อน เลี้ยงไหม พร้อมการบำรุงรักษา ส่งเสริมการปลูกพืชสวนครัว กรมพัฒนาที่ดิน รับงานด้านอนุรักษ์ดินและน้ำ การป้องกันการช้าล้างพังทลาย การใช้หินเรียง ป้องกันการพังทลายของดิน ในบริเวณที่มีการกัดเซาะ การทำผนังหญ้า สาธิตการทำปุ๋ยหมักแบบธรรมดา และแบบใช้เชื้อจุลินทรีย์ การปลูกพืชหมุนเวียน ปลูกพืชอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อใช้เป็นพืชคลุมดินและบำรุงดิน
การแก้ปัญหาดินเสื่อมสภาพมีหลัก3ประการคือ 1. การหาและการสร้างแหล่งน้ำ 2. การปรับและลดความเป็นกรดของดิน 3. การเพิ่มปุ๋ยหรือสารอินทรีย์ในดิน
การแก้ไขปัญหาหลัก 3 ประการ คือ 1. การหาและสร้างแหล่งน้ำ 2. การปรับลดความเป็นกรดของดินให้เหลือน้อยลง 3. การเพิ่มปุ๋ยหรือสารอินทรีย์ในดินให้มากขึ้น สามารถเพิ่มสมรรถนะของดินได้อย่างไร การสร้างอ่างเก็บน้ำ อย่างเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยสำโรงเหนือตอนบนและตอนล่าง และอ่างเก็บน้ำอื่นๆ ล้วนแล้วแต่เป็นการเก็บกักน้ำส่วนเกินในช่วงฤดูฝน ไว้ใช้ต่อหลังฤดูฝนแทนการปล่อยทิ้งเช่นในอดีต นอกจากนี้ เมื่อน้ำที่ถูกกักขังไว้ในอ่างเก็บน้ำมีระดับสูง เป็นการเพิ่มเติมน้ำลงสู่ใต้ดินตามธรรมชาติ ยกระดับน้ำใต้ดินให้สูงขึ้น จนพืชหรือไม้ยืนต้น สามารถดึงไปใช้และเจริญเติบโตได้ตลอดปี เป็นการช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง ดินแห้ง เพราะดินที่นี่ระบายน้ำได้ดีเกินไป ไม่อุ้มน้ำ ปัจจุบันดินมีความชื้นเพิ่มมากขึ้นจากระบบน้ำใต้ดิน การเพิ่มขึ้นของน้ำใต้ดิน ก็จะช่วยให้ค่าความเข้มของกรดในดินลดลงได้ การเติมดินมาลงในดิน จะทำให้ค่าความเข้มของกรดในดินลดลงโดยตรง โดยเฉพาะดินส่วนตื้น ดินส่วนลึกอาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะค่อนข้างยาว หรืออาจจะต้องเติมดินมานอีกครั้งในภายหลัง การปรับลดสภาพของกรดในดิน จะช่วยให้ดินมีแร่ธาตุสารอาหารพืชสมบูรณ์ขึ้น ดินถ้าเป็นกรดสูง จะมีผลให้แร่ในดินผุสลายได้เพิ่มสูงขึ้น ในขณะเดียวกันฤทธิ์กรดจะทำให้ดินส่วนคอลลอยด์ไม่สามารถเก็บกักสารอาหารพืชไว้ในดินได้ สารอาหารจะละลายไปกับน้ำใต้ดินเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าดินมีฤทธิ์กรดเล็กน้อยจนถึงเป็นกลาง การผุสลายของแร่สารอาหารพืชจะช้าลงเล็กน้อย แต่คอลลอยด์ดินจะสามารถเก็บกักสารอาหารพืชไว้ได้มาก ทำให้ดินมีสารอาหารพืชตามธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ดินมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นนั่นเอง การเพิ่มสารหรือปุ๋ยอินทรีย์ในดิน ก็เป็นการทำให้ดินผลิตสารอาหารพืชเพิ่มขึ้น ทำให้ดินมีความสมบูรณ์ขึ้น แต่เนื่องจากสารอินทรีย์ไม่ใช่สารอาหารพืช แต่เป็นสารอาหารสัตว์ ส่วนสารอาหารพืชคือสารอนินทรีย์หรือสารเคมี ถ้าพืชกินอาหารอินทรีย์ก็ต้องอาศัยอวัยวะพิเศษ เช่น ถุงหม้อข้าวหม้อแกงลิง หรือกับดักแมลงในการจับและย่อยสารอินทรีย์ ไม่สามารถรับสารอินทรีย์ผ่านทางรากได้ สารอินทรีย์ในดินจึงเป็นสารอาหารจำพวกจุลินทรีย์หรือไส้เดือน ซึ่งเป็นสัตว์กินซากอินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์และสัตว์กินซากสารอินทรีย์เจริญเติบโตได้ดีในดิน สารขับถ่ายหรือของเสียที่กลุ่มจุลินทรีย์ผลิต หรือถ่ายออกมา มีฤทธิ์กัดกร่อนสูงทำให้เม็ดแร่ประกอบดินผุสลายละลายน้ำ เป็นสารอาหารพืชตามธรรมชาติ จัดว่าเป็นวิธีการตามธรรมชาติในการเร่งดินให้ผลิต หรือปลดปล่อยสารอาหารพืชให้เร็วและมากขึ้น อันหนึ่งสารอินทรีย์จะเป็นสารไม่เสถียร เมื่อผุสลายจนกลายเป็นฮิวมัส จะมีความสามารถยึดจับพวกแคตไอออนได้ เช่นสารคอลลอยด์ในดิน ทำให้ดินสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุสารอาหารพืชที่เพิ่มขึ้น จากการศึกษาเรื่องการฟื้นฟูดินเสื่อมสภาพที่ตำบลเขาหินซ้อน จังหวัดฉะเชิงเทราจะทำให้เราเข้าใจถึงการแก้ไขปัญหารวมถึงฟื้นฟูและพัฒนาดินเสื่อมสภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น